วันนี้กับ CUBOT X ห้าสิบ เครื่องนี้นะครับ พูดถึงแบรนด์ Cubot เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่ามันคือแบรนด์อะไรนะครับ แต่สำหรับสังคมที่เขาเป็นนักเล่นเครื่องจีนแบรนด์จีนไต่เต้าเนี่ยอ่ะก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ Cubot เป็นหนึ่งในแบรนด์จีนไต่เต้าในหลาย ๆ แบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า Ulefone Doogee Elephone UMIDIGI จำพวกนี้นะครับ ซึ่งในนักเล่นเครื่องจีนเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนสำหรับยุคที่เครื่องจีนเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ วันนี้มีโมเดลใหม่ของ Cubot นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ X ห้าสิบ นะครับ ซึ่งเขาโม้เอาไว้ว่ามันคือเรือธงของทางค่ายเขาเลยนะครับ อืม นี่คือเรือธงของเขานะครับ แต่เอาจริงดูจากสเปคแล้วก็ไม่น่าจะใช่เรือธงได้นะครับ นี่คือหน้าตาของกล่องนะครับมินิมอลตามสมัยนิยมนะครับ ด้านหลังของกล่องเนี่ยก็จะมีการบอกรายละเอียดสเปคของตัวเครื่องไว้คร่าวๆนะครับ โดยหลักๆคือหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอเป็นแบบ Hole Punch Screen นะครับ หรือว่าจอแบบเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับ มากับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ชิปเซ็ตเป็นของ MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็คือ helio p หกสิบ นั่นเองนะครับ กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านนะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง พอร์ต Type C นะครับ มีแบต สี่พันห้าร้อย แล้วก็ชาร์จไวที่จริงๆเขาก็โม้แหละผมว่าคือมันไม่ได้ไวเลย ห้าโวลต์ สองแอมป์เนี่ย คือมันคือชาร์จธรรมดาที่ช้ามาก เอาว่าชาร์จแบต สี่พัน ห้าพัน เนี่ย ใช้เวลาชาร์จประมาณน่าจะเกือบ สาม ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ไวอะไรเลย เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ แน่นอนแหละว่าเปิดออกมาเราต้องเจอกับมือถือนะครับ นี่คือหน้าตาของ CUBOT X ห้าสิบ นะครับ ซึ่งใครซื้อมาเนี่ยเขาจะใส่เคสมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เคสก็จริงๆก็งานดีนะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยเป็นเคสแบบ ที พี ยู นะครับ คือเคสแบบเนี่ยเป็นเคสยางนิ่มๆนะครับ ตัวเคสเนี่ยทำมาดีนะครับ การเก็บขอบเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำมาดีนะ แต่ตัวเคสเนี่ยไม่ได้กันขอบกล้องตรงนี้นะครับ ขอบกล้องมันจะนูนขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางแบบเนี้ยก็อาจจะมีสิทธิ์โดนกล้องได้นะครับ อ่ะ นี่คือตัวเคสนะครับ อ่ะ แล้วก็นี่คือตัวเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวตัวเครื่องเราค่อยไปดูกันนะครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับ มีเข็มจิ้มซิมนะครับ นะครับ มีคู่มือต่างๆนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ด้วยความที่ Cubot เนี่ยเขาทำตลาดโลกด้วยนะครับ ไม่ได้มีขายเฉพาะแบรนด์จีนนะครับ ในหลายๆประเทศที่กำลังพัฒนา เขาก็ตีตลาดอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จเบามากเลย แล้วก็เล็กมากนะครับ ด้วยความที่มันปล่อยไฟธรรมดาเนอะ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ หัวปลั๊กแบบ อี ยู นะครับ มีสาย ยู เอส บี Type C ยาว หนึ่ง เมตร แล้วก็มีหูฟังแบบ Type C นะครับ เป็นแบบ earbud คุณภาพเสียงเอาไปลองฟังแล้วนะครับ คุณภาพเสียงอารมณ์ประมาณหูฟังล้านยี่สิบบาทอะประมาณนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ และนี่คือหน้าตาของ CUBOT X ห้าสิบ นะครับ ความพรีเมียมมาเต็มเลยนะครับ ผมจับครั้งแรกนี่คือผมว้าวมากเลย ผมไม่คิดว่า เฮ้ย มือถือใน ในเกรดเนี้ยเออเราพูดกันจริงๆ เมื่อก่อนผมเรียกมือถือจำพวกนี้ว่ามือถือเกรด B คือมือถือประเภทที่ว่า ยังไม่ถึงขั้นแบรนด์จีนอย่าง Xiaomi อย่างหัวเว่ยอ่ะแต่ไม่ใช่มือถือก๊อปอ่ะเออผมเรียกผมเรียกประมาณนั้นนะครับแต่ช่วงหลังๆในหมู่นักเล่นเครื่องเล่นแบรนด์จีนพวกเนี้ยเขาเรียกว่ามือถือแบรนด์จีนไต่เต้านะครับอ่ะก็แล้วแต่จะเรียกนะครับซึ่งวัสดุงานประกอบเนี่ยผมจับครั้งแรกนี่คือผมว้าวมากเลยผมไม่คิดว่า แบรนด์ระดับเนี้ย มันจะ ทำงานประกอบได้ดีขนาดเนี้ยฝาหลังตัวเนี้ยจับแล้วผมไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วมันเป็นกระจกด้านหรือว่ามันเป็นพลาสติกนะครับมันมันมี feeling ที่คล้ายกระจกอยู่พอสมควรนะครับแต่ผมก็เคยโดนหลอกมาหลายหลายเครื่องแล้วเหมือนกันนะที่แบบจับแล้วนึกว่ากระจกด้านแต่จริงๆเป็นพลาสติกด้านด้านขวาตรงนี้เป็นปุ่มสแกนนิ้วนะครับแล้วก็ปุ่ม power เนี่ยมันจะไปอยู่ด้านบนปุ่มสแกนนิ้วอีกทีนะครับสแกนนิ้วตัวนี้สแกนได้ช้ามากนะครับช้าแบบ แบบช้าก็ต่ำกว่ามาตรฐานมากแต่ว่ามือถือประมาณ สามพัน บ้านเราอะสแกนได้เร็วกว่านี้เยอะนะครับผมแก้ปัญหาโดยการผมเปิดสแกนหน้าแทนนะครับแต่สแกนหน้ามันก็สแกนได้ช้าอยู่แต่ดีกว่าสแกนนิ้วนะครับอันนี้คือเรื่องของสแกนลายนิ้วมือนะครับด้านซ้ายตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงที่วางอยู่ตำแหน่งได้ค่อนข้างโอเคนะเวลาตะแคงเครื่องเล่นเกมเนี่ยนิ้วก้อยนิ้วนางจะไม่โดนนะครับด้านบนจะมีจะเป็นถาดซิมแบบไฮบริดนะครับซิมที่สองก็เลือกเอาว่าจะเพิ่มเมมหรือว่าใส่ซิมที่สองนะครับรองรับ Dual สี่ จี Dual VoLTE นะครับไม่รองรับ ซี เอ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ Wi-Fi ห้า กิกด้วยด้านล่างมีพอร์ต Type C อยู่ตรงกลางนะครับอย่างที่บอกเป็นชาร์จธรรมดานะครับห้าโวลต์สองแอมป์ส่วนลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงดอกเดียวที่อยู่ด้านขวานะครับด้านซ้ายเนี่ยก็ทำหลอกไว้นะครับก็จะมี ไมค์สนทนาซ่อนอยู่ในในลำโพงหลอกด้านซ้ายนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นลำโพง ที่อยู่ด้านขวาตัวเดียวคุณภาพเสียงผ่านลำโพงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเบสไม่มีเลยนะครับติดแหลมด้วยซ้ำถ้าเปิดสุดเนี่ยก็ค่อนข้างแสบหูนะเออ พลิกมาดูด้านหลังตัวนี้จะมีกล้องมาให้ถึงสี่ตัวด้วยกันนะครับเลนส์จัดมาให้ครบเลยนะครับคือเลนส์หลักหกสิบสี่ล้านนะครับ ultra wide สิบสามล้านนะครับ depth sensor สองล้านแล้วก็เลนส์ macro ที่ตัวนี้ให้มาห้าล้านเลยนะครับแล้วก็มีแฟลชเป็น แอล อี ดี แฟลชอยู่ดวงเดียวนะครับหน้าจอตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ Full เอช ดี Plus นะครับหน้าจอสวยพอสมควรเหมือนกันนะครับมุมมอง ใช้ได้เลยนะครับมุมมองใช้ได้เลยนะครับ แต่มันเป็นจอ ไอ พี เอส อะ อยู่กลางแดดมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คืออย่างที่เรารู้กันดีแหละว่าจอ ไอ พี เอส อะมันไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่นะครับค่ามาตรฐาน ไอ พี เอส ส่วนใหญ่ยิ่งในช่วงมือถือเรทสี่ห้าพันเงี้ย มันจะอยู่ประมาณสี่ร้อยหกสิบนิดช่วงเนี้ยนะครับซึ่งถ้าอยู่กลางแดดก็อาจจะต้องเปิดจอสว่างสุดแล้วก็ ต้องเพ่งหน่อยอะทัช หน่วงมากสำหรับผมผมถือว่าหน่วงมากเลยนะครับ นึกภาพไม่ออกให้นึกถึง Realme ประมาณช่วงสมัย Realme สอง Pro อะ Realme สอง Pro Realme สาม Pro ช่วงเนี้ยเออมันจะหน่วงประมาณนั้นเลยอะนะครับถึงแม้ว่าตัวเนี้ย มันจะได้ชิปเซตเป็น MediaTek helio p หกสิบ ซึ่งคะแนน AnTuTu Benchmark ของ Helio พี หกสิบ เนี่ยมันอยู่ประมาณ สองแสน นิดๆนะครับคะแนน จี พี ยู อยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน อ่ะคือเอาจริงนะ ความแรง จี พี ยู ระดับเนี้ยมันสามารถเล่น อาร์ โอ วี หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ลื่นเลยคุณปรับกลางๆเล่นได้ลื่นเลยอะแต่ถึงแม้ว่ามันจะแรงพอตัวนะครับโดยเฉพาะ จี พี ยู ที่เล่นเกมหลายเกมได้เลยนะครับถ้าปรับกลางๆนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นชิปเซตระดับ สิบสอง นาโนเมตรนะครับ มันค่อนข้างที่จะร้อนไว นะครับแต่ถ้าเล่นห้องแอร์ผมลอง test อาร์ โอ วี คือเล่นได้นะครับแต่ว่า touch อะมันหน่วงมากมันหน่วงแบบคือมันเล่นไม่ได้เลยอะเอาจริงนะเล่นคุณเล่นตัวที่มันลาก skill เยอะๆอย่างพวกฟลอเรนติโนอย่างพวกเอ่อนาคอสอย่างพวก ไอริอะไรพวกเนี้ยคือคือเล่นยากมากอะ touch มันหน่วงคือมันไม่ตามนิ้วเลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เกมที่ต้องใช้ touch screen อะไรเยอะแยะเนี่ยมันก็ยังพอเล่นได้อยู่แต่ถ้าในแง่ของการใช้งานทั่วไปเนี่ยสำหรับ Helio พี หกสิบ เนี่ยผมว่ายังคงโอเคอยู่นะแล้วบวกกับหน่วยความจำตัวนี้มันได้เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ด้วยไงมันมี speed อ่านเขียนที่ค่อนข้างไวเวลาเราใช้งานทั่วไปอ่ะมันก็มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไวมากไวแบบปรูดปราดอะไรเงี้ยแต่เวลาเราใช้งานเวลาเราเข้าออกแอป ต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะมันก็ไม่ได้ช้าจนแบบ จนมันหงุดหงิดอะนะครับอย่างผมทุกวันเนี้ยผมใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักนะครับเนี่ยผมใส่ซิมหลักไว้สองซิมบนเครื่องเนี้ยผมใช้งานเป็นเครื่องหลักตลอดเนี่ยไลน์ผมก็อยู่บนเครื่องเนี้ยผมใช้เป็นเครื่องหลักนะครับ ซึ่งถามความรู้สึกผมอะ ผมว่ามันก็ไม่ได้ช้ามากอะ ก่อนหน้านี้ผมใช้ Redmi Note สิบ ผมยอมรับว่ามันเร็วกว่านี้มันเข้าออกแอปได้เร็วกว่านี้มันทำอะไรได้เร็วกว่านี้แต่อันนี้มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้ามากจนผมหงุดหงิดนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ Helio พี หกสิบ บวกกับ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ยังใช้งานได้โอเคอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าผมไปใช้แอปอะไรที่มันแบบต้องพึ่งทรัพยากร ซี พี ยู เยอะๆอย่าง Shopee อย่างเงี้ย คือมันไม่ไหวนะครับกดโค้ดอะไรตอนเที่ยงคืนเนี่ยคือคือกดไม่ทันเลยนะครับอันนี้คือไม่รอดนะถ้าใครจะซื้อมากดโค้ดอะไรพวกนี้ตัวรอมของ CUBOT X ห้าสิบ ตัวนี้นะครับจะเป็น Pure Android นะครับ Pure Android เนี่ยมักจะอยู่ในมือถือพวกแบรนด์จีนแต่เต้าพวกนี้สำหรับนักเล่นเครื่องจีนพวกนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีแหละนะครับข้อดีของ Pure Android คือ พอมันมาอยู่ใน เครื่องที่มันมีสเปคไม่แรงเนี่ย มันจะลื่นนะครับมันจะลื่นกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับด้วยความที่มันโล่งมากมันโล่งจนแบบ คือ เราต้องไปหาโหลดแอปต่างๆเองอะนะครับมันไม่มีฟีเจอร์อะไรเลยนะครับอย่างพวกฟีเจอร์รูดสามนิ้ว gesture ต่างๆโคลนองโคลนแอปเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนธีมอะไรเนี่ยคือแบบมันไม่มีเลยนะครับมันโล่งมาแบบนี้เลยแต่ข้อดีของ Pure Android คือมันทำให้มือถืออย่างตัวเนี้ยที่มันมีสเปคที่ ไม่ได้แรงนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะครับ ถ้าหากว่าคุณไม่เล่นเกมนะ สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล ส่วนกล้องถ่ายรูปตัวนี้ หกสิบสี่ ล้านนะครับ อย่างที่บอกว่าเลนส์จัดมาครบเลยนะครับ กล้องหลัก หกสิบสี่ หกสิบสี่ เนี่ยมันใช้เซ็นเซอร์ดีด้วยนะ Samsung ISOCELL จี ดับเบิลยู วัน นะครับ จี ดับเบิลยู วัน เนี่ยอยู่ในมือถือ inter brand หลายแบรนด์นะครับ อย่าง Realme เอ็กซ์ สอง Pro ก็ใช้เซ็นเซอร์กล้องหลักตัวนี้นะครับ อย่าง Redmi Note แปด Pro ก็ใช้ตัวนี้ ซึ่งฮาร์ดแวร์กล้องเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างโหดเลยนะครับ เลนส์ Ultra Wide สิบหก ล้าน ซึ่งโดยปกติมือถือ สี่ห้าพัน ในบ้านเราอ่ะ เราจะได้แค่เลนส์ Ultra Wide อย่างมากก็ แปด ล้านอ่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ก็คือเลนส์ macro ที่ มันได้มา ห้า ล้านเลยนะ มือถือบ้านเราหลายๆตัวราคา หนึ่งหมื่น ยังได้ สอง ล้านนั้นอยู่เลยนะครับ แล้วเป็น ห้า ล้านที่เป็น auto focus ด้วยนะครับ มันเป็น auto focus ที่มันถ่ายได้ใกล้มากนะครับ ถ่ายได้ใกล้แบบ เอาไปจ่อเลนส์กล้องเลยมันก็ยังโฟกัสอยู่ ซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันให้ฮาร์ดแวร์กล้องมาจัดเต็มมากนะครับ แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ดีเด่นเท่าไหร่ นะครับ อย่างตัวโหมด Portrait ตัวเนี้ย คือถ้าเป็น inter brand เนี่ยเราก็จะสามารถใส่โหมด Beauty เข้าไปในโหมด Portrait ได้ ปรับโหมด Beauty แยกได้นะครับ สามารถ ตั้งค่า F ก่อนถ่ายได้นะครับ หลังถ่ายสามารถปรับ Refocus ใหม่ ปรับค่า F อะไรได้ แต่ตัวเนี้ย โหมด Portrait เราจะไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับ ไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับ แม้กระทั่งก่อนถ่ายเราก็ปรับไม่ได้ นะครับ โหมด Beauty ที่มันปรับได้เป็น สิบ ระดับเนี่ย ไม่สามารถปรับแยกได้ แล้วก็เป็นโหมด Beauty ที่มันดิบมากนะ ถึงแม้ว่าเราจะปรับระดับ เจ็ด ระดับ แปดเงี้ย ถ่ายออกมาเนี่ยมันยังรู้ว่าหน้าหน้ามันแย่มากอะนะ มันไม่มีความฟรุ้งฟริ้งอยู่ในนั้นเลยนะครับ แล้วก็ beauty ได้เละเทะมากเลยนะสำหรับผมนะครับ มีโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืนสามารถถ่ายได้แต่เลนส์หลักนะครับ โหมดกลางคืนมีก็เหมือนไม่มีเลยนะ เท่าที่ลองเอาไป test นะครับ คือมันต้องมือนิ่งมากอะ่ะ มันถึงจะชัดนะครับ โดยส่วนใหญ่ประมาณ สิบ รูปเงี้ย ผมถ่ายเสียไปประมาณ แปด รูปอะนะครับ อีก สอง รูปชัด ซึ่งถ้าเทียบกับถ่ายปกติที่ไม่ต้องอาศัยโหมดกลางคืน ผมว่าผมถ่ายปกติได้ชัดกว่าอีก อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยซอฟต์แวร์กล้องมันคือแบบ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ ถ้าถามผมนะ ผมว่าเขาต้องปรับปรุงเรื่องซอฟต์แวร์กล้องเยอะเลยอ่ะ แต่ฮาร์ดแวร์ตัวเนี้ยมันให้มาจัดเต็มดีนะ อย่างโหมด Pro เงี้ย เขาก็ไม่รู้จะใส่มาให้ทำไมนะ เนี่ยไม่สามารถลาก ไอ เอส โอ ไม่สามารถสลับเลนส์อะไรได้เลยซอฟต์แวร์ยังตาม inter brand อยู่เยอะนะผมว่าแต่ฮาร์ดแวร์กล้องเนี่ยผมว่าเขาจัดเต็มดีนะครับวิดีโอถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรม per sec นะครับแล้วก็ไม่มีการสั่นด้วยนะครับวิดีโอกระตุกยับเลยนะครับ
วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec นะครับ ตอนนี้ถ่ายได้แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าเดินไปแล้วมันสั่นประมาณไหนนะครับ ก็ตามสเปคเขาไม่ได้บอกนะว่ามีการสั่นไม่มีนะครับ แต่เท่าที่ดูในจอนี่คือ ไม่น่าจะมีการสั่นนะ
อย่างกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าเขาจัดฮาร์ดแวร์มาให้เต็มเลยนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า คือโหมด Beauty มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ กล้องหน้าคือต่อให้คุณปรับ Beauty ระดับ หก ระดับ เจ็ด ระดับ แปด เนี่ยการการ Beauty ของมันอ่ะมันดูไม่ธรรมชาตินะครับ มันดูเบลอแบบมันเละๆนะครับ คือมันเหมือนซอฟต์แวร์ประมาณเราใช้มือถือมาประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วอ่ะมันประมาณอย่างนั้นอะนะครับ แต่ฮาร์ดแวร์เนี่ยผมยอมรับว่าเขาจัดมาให้แบบจัดเต็มจริงๆอ่ะฮาร์ดแวร์กล้องเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับสำหรับแบรนด์พวกเนี้ยคือต้องบอกว่ามือถือ จำพวกนี้เมื่อก่อนมันเคยฮิตมากเลยนะ เมื่อก่อนผมเอามารีวิวเนี่ย ยอดขายมันเยอะมากเลยนะทุกคนเชื่อป่ะคือแบบคนที่สั่งจาก Aliexpress คนที่สั่งจาก Banggood เนี่ยคนสั่งเยอะมาก เพราะว่ามันน่าเล่นจริงๆ เพราะว่าสเปคมันโหดแล้วราคามันถูกมากจริงๆนะครับ แต่ทุกวันนี้ความน่าเล่นมันค่อยๆ ลดลงไป คือแทบเหลือศูนย์แล้วอะนะครับด้วยสเปคที่มันสวนทางกับราคาเหลือเกินนะครับแล้วเสี่ยวมี่เรียวมี Infinix อะไรพวกนี้เขามาตีตลาดมาเราแบบเขาทำราคาได้ดีมากแล้วก็สเปคโหดมากนะครับมันทำให้มือถือพวกนี้ มันไม่มีที่ยืนในตลาดแล้วอะนอกจาก Rugged Phone ที่เป็นมือถือแบบทนน้ำทนฝุ่นอะไรพวกนั้นอะที่เออมันยังน่าเล่นอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นมือถือพวกเนี้ย ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ย มันไม่มีอะไรน่าหลงใหลอยู่แล้วอะนะครับอย่างตัวเนี้ยอ่ะคุณดูสเปคเนี้ยใน Aliexpress เนี่ยเขาขายเราอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะซึ่ง ห้าพัน กว่าบาทเป็นราคาที่ผมมองว่า มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปสั่ง Aliexpress ทั้งที่ทุกวันนี้เราสามารถกดใน Shopee เราสามารถสั่ง Xiaomi Realme Infinix เครื่องศูนย์ไทยประกันเต็มปีเท่าแล้วอะโดยที่เราไม่ต้องรอสองอาทิตย์สามอาทิตย์แบบเมื่อก่อนอะนะครับอ่ะนี่คือ CUBOT X ห้าสิบ นะครับเอามาพรีวิวเล่าให้ฟังนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับใครเข้ามาใหม่ยังไม่เคยกดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้ามาดูคลิปยังไม่ได้กดติดตามนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีอะไรก็ สอบถามพูดคุยกันด้านล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม